วันนี้นะคะหมวยก็จะพามาดูการจัดวางออฟฟิศที่ทาง Workscape เนี่ยได้มีส่วนร่วมกับดีไซเนอร์มากฝีมืออย่างบริษัท LEG 45 Design and Construction ค่ะ จัดวางพื้นที่การทำงาน 40 ที่นั่งได้อย่างลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ภายในออฟฟิศนะคะก็จะถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งทางดีไซเนอร์เนี่ยเขาเข้าใจเลือกมากๆเลย เขาจะเลือกเป็นโต๊ะนะคะที่มีขนาด 120 และ 150 เซนติเมตรมาพร้อมกับตู้เก็บลิ้นชักนะคะ ที่เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับพนักงาน และยังมีเก้าอี้สุขภาพรุ่น Leaf นะคะ ที่เพิ่มฟังก์ชันการทำงาน และช่วยรองรับสรีระในการทำงานของพนักงานอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนเก็บเอกสารนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับโลจิสติกซึ่งใช้เอกสารจำนวนมาก ทางดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็เลยออกแบบพื้นที่การใช้สอย และรองรับตู้นะคะถึง 40 ใบเลย ถือว่าเป็นการตอบโจทย์และมีความคุ้มค่าในการใช้พื้นที่ใช้สอยมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ที่ทุกออฟฟิศต้องมีเลยก็คือห้องผู้บริหารนั่นเองค่ะ ทางดีไซเนอร์ LEG 45 Design เนี่ยเขาได้มีการออกแบบเป็นห้องแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้บริหารนั่นเองค่ะ และ Workscape นะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดวางพื้นที่การทำงานนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของโต๊ะ L shape นะคะ สีดำที่มีขนาดความกว้างถึง 2 เมตรเลย เพื่อเพิ่มความสะดุดตาและหรูหรานะคะ เหมาะสำหรับผู้บริหารที่นั่งทำงานในห้องนี้นะคะ รวมไปถึงเก้าอี้สุขภาพรุ่นสกู๊ตแบบนี้เลยค่ะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันรองรับช่วงหลังเหมาะกับผู้บริหารยุคใหม่ที่ต้องการรักสุขภาพนั่นเองค่ะ ภายในออฟฟิศนี้นะคะ ก็มีสินค้ามากกว่า 100 รายการเลยที่ทาง Workscape และ LEG 45 Design นะคะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดวางพื้นที่ใช้สอยนะคะ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการส่งมอบงานเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าน้องหมวยจะพาไปดูที่ไหนนะคะ รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้น้องหมวยลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย